ก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปผมทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้เราก็ มาเล่น challenge อีกแล้วนะจ๊ะ challenge อะไร challenge Chou กับไอเทม M2 หรือก็คือ M2 Footprint ของเรานั่นเองตอนนี้เรา เล่น Chou เป็นไอเทม roam นะครับทุกคน ทีมมันก็ไม่มีใครกดแท้งมาอยู่แล้วแหละ ถือโอกาสหมอบมาจับงี้ก็โอเคเหมือนกันนะ ping ขึ้นอีกแล้ว ping ขึ้นหนักมาก อ้าวปล่อยไปไหนอะลูก ปล่อยขวัญไปไหนฮะ ถอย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  ถือว่าเล่นเป็น แต่กูกระตุกมากเลยตอนนี้ เล่นเป็นไม่เป็นไม่รู้ตอนนี้กระตุกอย่างเดียวเลย เฮ้ยหลบเก่ง
Turtle resurrecting soon.
จะหลบไปไหนอะจะหลบไปไหน มาให้พี่จิ้มซะดีๆนะน้องโอ้โห โหดมาก เกรนเจอร์โหดมาก พี่ครับปึ๊บ ไปตีมันทำไมเนี่ยอุ้ยไปสอยตูดมันทำไมก็ไม่รู้ เตะไปหนึ่งโป๊กเลยเมื่อกี้ เอ้ยไม่ถึง <laughs> มันปล่อยติดไปไหนอีกแล้ววะ เตะหนีไปก่อนหนึ่งที ฉันจะไม่เข้าไปแน่นอน ฉันรู้ชะตากรรมฉันดีถ้าฉันเข้าไปนี่คือตายแน่นอน ปึ๊บ ถอยก่อนถอยก่อนเจ้ ถึงเราจะเป็นโรมเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเลือดเยอะขนาดนั้นนะ เมื่อกี้แชนติดไปแล้วด้วยโอ้เซ็งมาก เอ้ยหนีก่อน หนีก่อน <laughs> อึบอึบฉันต้องรอดฉันต้องรอดเท่านั้นแกจะทำอะไร เฮ้ยไม่ถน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 หาเลย ไอ้บ้ามันไม่ตาย เฮ้ย เรามีเดี๋ยวเราไปเตะออกไม้เพื่อนนะไปดูนะ เอ้ย ตายแน่นอนเอ้ยกูเนี่ยตายแน่นอน นาตาเลียกูหลบ เจ้ทำไมเจ้เข้าลึกจังเลยวะ เข้าลึกเกินไปนะเจ้ ลึกลึก ขอโทษที่ไม่ได้ไปช่วยกันแล้วกัน ไม่คิดว่าแกจะบวกก็นึกว่าจะถอยกันได้ไง เฮ้ยไปเดินไม่ได้เลยทุกคน ผมเดินไม่ได้เลยจริงๆอะ เราไม่มี damage เราต้องรอเพื่อนมาก่อน เราไปบังให้เพื่อนได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย งั้นนี่ตายโหง โอ้มันล้าง buff อ่ะ เฮ้ย เราต้องไล่ให้มันพุ่งกลับมาที่ได้ อย่าทำอะไรเพื่อนกูนะ เพื่อนกูฟาซ่ากูไปเอาตัวนู้นทำไมเนี่ยทำไมไม่มาตีตัวนี้ ป้าทำอะไร เจ๊ไปตีแทงอีกแล้ว เจ๊กูไปตีแทงอีกแล้วนะเห็นไหม มันไม่เห็นฉางหรือไงวะ ได้ไหมน่ะได้อยู่ก็ถอย มึงไปตีแทงทำไมก็ไม่รู้อ่ะปล่อยมันไปก็ได้ตัวนั้นน่ะมันไม่จำเป็นเลยมาเอาฉางยังดีกว่าอีก ต้องรอเพื่อน carry ของเราอย่างเดียว มาช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนมาช่วยผมหน่อย กูที่มารับ skill ให้ขอบคุณมาก <laughs> โดนเต็มๆเลย นั่น เฮ้ย มารวมกันก่อน มารวมกันก่อน มันได้ buff ไปหรือเปล่า ไม่ buff อยู่ที่เรา buff อยู่ที่ carry ของเรา ปึ๊บ เงินเราห่างกันเท่าไหร่วะ 2,000 มันมีล้าง buff เอา เอ้ยมันเอาเฮ้ยอุตส่าห์มารับให้ก็นึกว่ามันไม่มีอะไรแล้ว มันมีอันนั้นน่ะกวาดล้างมีอะไรวะกำจัด เกิดอะไรขึ้น โหเลสลี่กลับมาสอยได้อีกตัวนึงด้วย ถอยฮะ ถอย เฮ้ยเกือบสู้ไม่ได้เนี่ย ฟาซ่ากูบินเข้าไปในป้อมเลยเหรอ ทำไมฟาซ่ากูบินโหดจังวะ มึงไม่กลัวป้อมเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วโหดเราต้องรอล้วงคูจิออนอย่างเดียวอะไป ล็อกคูจิออนให้ได้แค่นั้นแหละ ทำไมมึงวงอันติใส่แท้งวะเนี่ย นี่แน่ ล็อกมึงนี่แหละเจ้าตัวปัญหา อย่าเข้าไปรับ skill กับมัน โหเลือดมันเด้งแบบ ดีมาก ปึ๊บ เดี๋ยว เรารอเอาคูเชียนดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงมากโอ้โห ไม่ทันไรเลือดกูแม่งหายไปเลยครึ่งเลย มี skin ไม่มี skill <laughs> กูมี skin แต่กูไม่มี skill ไป ไป ปึ๊บอู้มันโดดเข้ามาเนี่ยโดดเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเอ้า อู้เจ็บมากเพื่อน เอามันเอามันเอามัน เอามันหรือเปล่าหรือเอาเผือก โอ้ยทำไมมึงไม่ <laughs> กดอันนั้นใส่มันละ ร้านแบบเอายังกลับมาชนได้อยู่อ่ะ เอ้ยดีมากเพื่อน เราลัดมาได้หนึ่งตัวแล้วนะตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย เอ้าทำไมยังตายอยู่วะ ถอยก่อน โอ๊ยไม่โดนโอ้โหเฉียดนิดเดียวเองอะ บ้าบ้าบ้ามาก ขอถอยก่อนนะ เฮ้ยเรามีตายเกิด โอ้โหตายเกิดก็ไม่รอดเกนเจอร์ก็ไปช่วยยิงเลย มันตีป้อมเอ้ยตีรอดแล้วว่ะ
Our turret is under attack.
อ๋อไม่ตีไม่ตีไม่ตี เอ้ยมัน flicker อีกแล้วว่ะ ตายมั้ยเนี่ยเมื่อกี้ frame rate แบบหล่นมากเลย ถอยกันครับเจ๊ เอามันยืนนิ่งว่ะ โอ้ยยืนให้แทงยืนให้ตีอย่างนี้เหรอ โอ้โหขนาดยืนโอ้ยมึงยังฆ่ามันไม่ได้อีก กูละเบื่อ บินหนีไป ฉันรู้ว่าแกบินหนีได้รีบบินซะ ตอนที่เจ้ายังบินได้อยู่ งงมากเลยไม่มีใครออกตัดเลือดเลยอะ หรือว่าฉันต้องออกตัดเลือดให้พวกเธอ บ้าน่ะ นี่ฉันต้องออกตัดเลือดเหรอเมื่อไหร่จะมี item ตัดเลือดให้แท้งสักทีวะแบบ ให้แท้งออกตัดเลือดได้อะ มึงเล็ง skill บ้างสิเพื่อน เอออย่างนั้น เอาอินตาเลียกูสอยเดียวอีกอะสอยเดียวแล้วก็สู้ไม่ไหวด้วย ว่ามันขับรถมาแน่เลย เต็มตัวนะเต็มตัวรับ damage เราต้องได้หลอดเท่านั้นอู้ได้หลอดว่ะ เราเป็นคนตีได้ด้วยอ่ะแจม เรามี flicker นะ โอ้โหแจ่มแจ่มแจ่มมากแจ่มมากกันป้อมหน่อย กันป้อมไก่กันป้อมหน่อยพี่ วิเลนบนน่าสนใจ เลนบนน่าสนใจมากโอ้โห ตัวสั่นมาว่ะ จะมาหรือยังจะมาหรือยัง ยังไม่มายังไม่มา ตีป้อมตีป้อมเรื่อยๆตัวสั่นมันเอาหลอดเราอยู่ เอ้าทำไมเพื่อนกูมันเข้าวะไอ้ carry เนี่ย นักยิงกูมัน เข้ามั่วจัง ถอยก่อนนะเพื่อน เจ้เจ้เจ้ห้าวเกินไปนะเจ้โอ้โอ้เจ้เจ้เจ้เข้าทำไม โอ้โห ไม่งั้นไม่รอดนะเนี่ยถ้าอันนี้มันไม่มาหาเนี่ย ชื่ออะไรนะนาตาเลีย นาตาเลียไม่มานี่คือตายแน่นอนเมื่อกี้เนี่ยเรารอ flicker อย่างเดียวนะตอนนี้ แต่ flicker เข้าไปซอยเลย
Our turret has been destroyed.
ตีไม่เข้าหรอก ส่วนของแกนะเบาเบา เฮ้ย เข้าพระ อย่าเพิ่งเข้าสิ ว่าอะไรวะเนี่ย ไม่ตายเว้ย สอยเพื่อนกูแล้วกูชวนมันสอยเพื่อนกูแล้ว กูชวนมันสอยเพื่อนกู ตายว่ะ ตายได้ไงวะเนี่ยโอ้ยหือ อย่าไปตีแทงโอ้โหไปตีแทงทำไมเนี่ยเคลลี่ skill มึงมีไหน skill มีไหนเออ เอ้ยแจ่มมากแจ่มมากพี่ เมื่อกี้แบบหลุดภาคไปเลยแบบลืมไปเลยว่าเล่นอยู่ ไอ้บ้า ถอยไปเพื่อน เพื่อนถอยไป อ้าวชนะแล้ว ขอบคุณที่แบกครับ ทั้งสองคนสำหรับวันนี้ก็อาจจะเล่นกากหน่อยแต่ว่าไอเทมนี่มันโหดจริงนะ ผมเล่น Chou ไม่ค่อยเป็นไงประเด็น ผมไปฝึกมาแล้วประมาณ 4-5 ตา แล้วก็เลยจับทาง skill combo อะไรได้นิดหน่อยเอาก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย